Good morning, everyone. How are you today? If you happy and you know it, clap your hand. If you happy and you know it, clap your hand. โอเค ครูเชื่อว่าถ้าพวกเราสบายดี พวกเราคงจะปรบมือไปกับครูแล้วนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน ครั้งที่แล้วเนี่ยเราทำแบบฝึกหัด exercise กันไปแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะต้องมาเฉลย exercise ที่เราทำกันไปนะคะอ่ะมาดูกัน เราทำแบบฝึกหัดเรื่อง vocabulary ก็คือเกี่ยวกับคำศัพท์นะคะ vocabulary by ครูอะไร ครูชื่ออะไร ครูชื่ออะไร ครูชื่อหนูแดงนะคะดูกันต่อไป Vocabulary number one, hobby, hobby, hobby. What is in Thai hobby? งานอะไรคะ งานอดิเรกnumber two, chester, chester, cheskers ก็คือหมากฮอสนะคะ Number three, energy, energy, energy. What does it mean in Thai? ก็คือพลังงาน Number four, explore, explore. What does it mean? ก็คือสำรวจ Next, enter, enter, enter นะคะคือการเข้าไป การบุกเข้าไปนะคะ ต่อไป Number six, aerobics, aerobics ก็คือ aerobic กีฬา aerobic. Number seven, card game, card game ก็คือเกมการ์ดนะที่เป็นบัตรบัตรนะคะ ไม่ใช่ไพ่นะ เอ๊ะหรือใช่นะ ไม่ใช่หรอกมั้งอ่ะและ the last one, radio, radio, podcast, podcast ก็คือวิทยุหรือว่า podcast นะคะ podcast เนี่ยก็คือคล้ายๆวิทยุแหละ ก็คือจะเหมือนกับว่ามันเขาจะพูดถึงเกี่ยวกับแนวคิดเกี่ยวกับชีวิต หรือว่าคำคมก็คือหรืออาจจะสัมภาษณ์ใครนะคะนี้มาดูแบบฝึกหัดที่เราทำกันเลย Fill in the blanks with the best vocabulary word. Fill in the blanks ก็คือเติมคำลงในช่องว่างนะคะ With the best ก็คือเลือกคำที่ดีที่สุด With the best vocabulary word ก็คือเลือกคำศัพท์ที่ดีที่สุดนะคะ เติมลงในช่องว่าง Number one, I exercise in the morning because that's when I have the most. The most อะไรดี เมื่อฉันเนี่ย exercise in the morning เมื่อฉันเนี่ยออกกำลังกายในตอนเช้าเนี่ย ฉันเนี่ยออกกำลังกายในตอนเช้า because that when I have the most, the most เพราะว่ามันเนี่ยทำให้ฉันเป็นอะไรเยอะทำให้ฉันมีอะไรเยอะ ติ๊กตอกติ๊กตอกดูจากคำศัพท์อันที่เราได้เลยนะคะลูก ก็คือทำให้เขาเนี่ยมี energy ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกมี energy ก็คือรู้สึกมีพลัง การที่ฉันได้ออกกำลังกายในตอนเช้าเนี่ย มันทำให้ฉันรู้สึกมีพลัง ต่อไปนะคะ Painting is my favorite. I do it every day. Painting is my favorite. การวาดภาพนะคะวาดรูปของเขาเนี่ย มันคือสิ่งที่เขาเนี่ยโปรดปรานที่สุดเลย ฉันก็เลยทำมันทุกวัน การวาดรูปเนี่ยจัดเป็นอะไรดีคะกีฬาไหมไม่ใช่ food ไหมไม่ใช่ จัดเป็น hobby hobby ก็คืองานอดิเรกนะคะ painting เนี่ยคือสิ่งที่เขาโปรดปรานที่สุดเลยสำหรับงานอดิเรกนะคะ ฉันเนี่ยทำมันทุกๆวันเลย และ next number three, my best friend and I will a dance contest. My best friend and I will a dance contest. เพื่อนนะคะที่เพื่อนที่เขารักที่สุดเลยเพื่อนดีของเขาที่สุดเลยเนี่ยและฉันเนี่ยจะอะไรสักอย่างเกี่ยวกับการเต้นดูเฉลยกันเลย เขาเนี่ยจะ enter ก็คือจะเข้าไปนะคะ จะสมัครหรือว่าจะเข้าไปเกี่ยวกับการประกวดเต้นหรือว่าเป็นเวทีเต้นนี้นะคะทีนี้ number four, I am doing จุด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 ก็คือช่องว่างของเรานั่นเอง the lost weight. I am doing จุดจุด to lose weight ก็คือเขาเนี่ยกำลังทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อเป็นการลดน้ำหนัก จากคำศัพท์ที่เราเรียนไปเมื่อกี้มีอะไรบ้างคะที่เกี่ยวกับกีฬา ก็คือ aerobics aerobics. I am doing aerobics to lose weight. เขาเนี่ยเต้น aerobic เพื่อที่จะลดน้ำหนักนะคะ ต่อไป number five, my favorite singing is doing an interview on an ก็คือ tonight my favorite singing ก็คือนักร้องที่เขาเนี่ยชอบมาก ๆ เลยเนี่ย is doing an interview on เขาเนี่ยจะให้สัมภาษณ์ในอะไรสักอย่างหนึ่งในคืนนี้ ตอบอะไรดีคะ จริงๆ อันนี้ตอบไปสองคำตอบนะคะ ทั้ง radio แล้วก็ podcast นะคะ แต่ครูขอเลือกตอบคำว่า podcast ละกัน เพราะว่าการสัมภาษณ์ radio เนี่ยส่วนใหญ่อาจจะเป็นข่าวเพลง แต่ถ้า podcast เนี่ยจะเป็นการสัมภาษณ์หรือว่าการกล่าวถึงสิ่งต่างๆนะคะ เพื่อเป็นประโยคอ่ะ ทีนี้ number six, I don't know how to play chess, but I can play เขาเนี่ยไม่สามารถเล่นหมากรุกได้ but I can play แต่เขาเนี่ยสามารถเล่นอะไรได้ Checkers checkers ก็คือหมากฮอสนะคะ เขาเนี่ยเล่นหมากรุกไม่ได้ แต่ว่าเขาเนี่ยเล่นหมากฮอสได้ My friends and I like to The city in search of good cafe. My friends and I like to the city in search of good cafe. เพื่อนของเขาเพื่อนของฉันนะคะ และฉันเนี่ยชอบที่จะทำอะไรสักอย่างในเมืองของเขา เพื่อที่จะหาคาเฟ่ที่ดีที่สุด แน่นอนก็เลยจะต้องเป็น explore ที่แปลว่าค้นหาหรือว่าสำรวจนะคะ อ่ะ ต่อไป the last one. On game nights, on game nights we play such as Go Fish or Uno. รู้จัก Uno ไหม เคยเล่นไหมคะ Uno ที่มันจะเป็นแบบการ์ดที่เป็นสีอะเนาะถ้าลงอันนี้สีฟ้า ใครมีสีฟ้าก็ลงแบบนี้นะคะ ไม่รู้เคยเล่นหรือเปล่า แต่ว่าครูเคยเล่นนะคะ สมัยเรียน Go Fish คืออะไร Go Fish ก็คือเกมอย่างหนึ่งเหมือนกัน อ่ะ อันนี้ที่พูดมาเนี่ยไม่พ้นแล้วก็จะต้องเป็นการ์ดเกมนะคะ On game nights ก็คือเกมในคืนนี้ we play card game เขาเนี่ยจะเล่นการ์ดเกม such as เช่น Go Fish or Uno เขาจะเล่น Go Fish หรือว่า Uno นั่นเองอ่ะเราเฉลยกันมาครบทั้ง 8 ข้อแล้ว ใครถูกใครผิดข้อไหนนะคะ ผิดไม่ต้องท้อนะคะครูเป็นกำลังใจให้ แค่พวกเราคิดจะทำเนี่ย เราก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะคะ แต่กับคนที่ไม่เคยผิดเลยแล้วก็ไม่เคยถูกเลยเนี่ย คือคนที่ไม่เคยทำอะไรเลย เขาจะไม่มีจุดเริ่มต้นเลยนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เรียนกันเพียงเท่านี้ Say goodbye to you, say goodbye to you, say goodbye, say goodbye, say goodbye to you. Bye bye. เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ